สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเติมเงินเข้าบัญชี TikTok ของเรานะครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเงินเข้าบัญชี TikTok เพื่อที่จะแลกเป็นเหรียญเนาะพอเรามีเหรียญอยู่ในบัญชี TikTok เราก็จะสามารถซื้อของขวัญมอบให้กับคนที่เราติดตามคนที่เราชอบเวลาที่เขาไลฟ์สดได้เนาะโอเควันนี้ผมก็จะทำการเติมนะครับแล้วก็ชำระด้วยแอปพลิเคชันธนาคารนะครับซึ่งมันสามารถชำระได้ทุกแอปธนาคารเลยท่านผู้ชมดูตามคลิปของผมได้เลยนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอก่อนนะ อ่าขั้นแรกท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่บัญชี TikTok ของเราแอปพลิเคชัน TikTok ของเรานะครับกดแตะเข้าไป
ล่าสุดหุ้น
จากนั้นก็กดเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับท่านผู้ชม ก็จะมีหน้าแอป TikTok ของเราอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมจากนั้นกดเข้าไปที่ขีดสามขีดด้านขวาบนนะครับดูตามลูกศรไปเลย อ่าจากนั้นก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่ายอดเงินคงเหลือท่านผู้ชมกดแตะเข้าไปเราจะไปเปิดดูกระเป๋าเงิน TikTok ของเรานะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลกระเป๋าเงิน TikTok ของเราซึ่งมันแบ่งออกเป็นสองกระเป๋าเงินนะครับด้านบนจะเป็นกระเป๋าเงินเอาไว้เก็บเหรียญเวลาที่เราซื้อมาเราก็จะเก็บไว้ตรงนี้ส่วนด้านล่างจะเป็นการเก็บเหรียญที่เราได้รับการโดเนทเวลาที่เราไลฟ์สดนั่นเองนะครับพอเราไลฟ์สดแล้วมีคนมอบของขวัญมาของขวัญตัวนั้นก็จะแปลงเป็นเงินเข้าบัญชีตรงนี้นะครับวันนี้เราจะทำการเติมนะครับเราก็กดเข้าไปที่เติมนะครับดูตามลูกศรผมไปเลยนะเติมเงินตรงนี้เราจะเติมเหรียญไปก่อนนะครับ จากนั้นก็เลือกเอานะครับว่าท่านผู้ชมต้องการซื้อกี่เหรียญนะครับต้องการจะเอากี่เหรียญนะครับซึ่งด้านซ้ายจะเป็นจำนวนเหรียญด้านขวาจะเป็นจำนวนเงินที่เราต้องชำระนั่นเองวันนี้ผมจะซื้อไปที่ หนึ่งพันห้าสิบ เหรียญนะครับใช้เงินไปทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบหกบาทนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอจดข้อมูลไว้ก่อนเพื่อว่าคลิปต่อไปผมจะเอาข้อมูลนี้มาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับว่า เกิดเรามอบของขวัญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเนี่ยไปถึงผู้รับจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนาะทาง TikTok เขาเก็บกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปเดี๋ยวกัน นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอหาข้อมูลแป๊บหนึ่ง หนึ่งพันห้าสิบ เหรียญหาร ห้าร้อยห้าสิบหก บาท หนึ่งบาทเนี่ยจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด เหรียญนะครับท่านผู้ชมหนึ่งบาท โอเค จากนั้นกดเข้าไปที่ห้าร้อยนี้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่าตรงนี้ก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการชำระ ห้าร้อยห้าสิบหก บาทผ่านช่องทางไหนท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ลูกศรนะครับเพื่อที่จะไปเลือกนะครับ อ่าจากนั้นให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่พร้อมเพย์นะครับ กดปึ้งเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าจากนั้นกดเข้าไปที่รับรหัสชำระเงิน นี่นะครับก็จะมี คิว อาร์ พร้อมเพย์มาอย่างนี้ แล้วก็จะมีข้อมูลมาเลยนะครับว่าชำระเงิน ห้าร้อยห้าสิบหก บาทก่อนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ โอเคมีเวลาประมาณหนึ่งวันเนาะจากนั้นท่านผู้ชมก็กดดาวน์โหลดรหัสชำระเงินนะครับ อ่า โอเคนะครับมาต่อกันเมื่อกี้มีข้อสงสัยนิดหนึ่งคือผมบันทึกหน้าจอไม่ได้นะครับแล้วผมก็อยากจะกลับไปดูว่าไอ้ที่อัดหน้าจอมันใช้ได้หรือเปล่าตกลงมันใช้ได้นะครับแต่มาถึงหน้า คิว อาร์ Code มันไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพไว้ให้ดูต่างหากดีกว่าโอเคหลังจากบันทึกแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับท่านผู้ชมก็กดออกจากแอป TikTok เลยนะครับแล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันธนาคารที่ท่านผู้ชมพร้อมนะครับที่ท่านผู้ชมมีเงินที่ต้องการชำระเนาะซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้เป็นแอปพลิเคชันธนาคาร กรุงเทพนะครับบัวหลวง M-Banking เนาะกดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปที่หัวข้อสแกนเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าอย่างนี้แล้วท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่รูปภาพนะครับ อ่ารูปภาพที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมก็กดแตะเข้าไปนะครับ ปึ้ง อ่านี่นะครับก็จะมียอดเงินมาตรงกับยอดเงินที่เราสร้างเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งผู้รับเงินจะเป็นชื่อ จี บี พี Google Play เนาะ โอเคห้าร้อยห้าสิบหกบาทนะครับจากนั้นกดต่อไป แล้วกดยืนยันครับ ใส่รหัสพินแอปกรุงเทพของเรา ต้นทางแจ้งแล้วนะครับว่าได้ทำการ โอนเงินไปแล้วเนาะเดี๋ยวทีนี้ไปดูปลายทางนะครับว่าชำระเสร็จหรือยังนะครับซึ่งเมื่อกี้ก็ดูข้อมูล ผ่านๆมานะครับเขาบอกว่าต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง นาทีแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเลย โอเคครับตอนนี้ก็มีการแจ้งเตือนมาแล้วนะครับสำหรับโทรศัพท์ของผมว่า คุณซื้อนี่นะครับ การซื้อเหรียญของเรานะครับมีการแจ้งเตือนมาจาก Google Play Store ของเรานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูทีนี้ แป๊บเดียวนะครับประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำสามสิบวิเมื่อกี้ ยอดเงินของเหลือ นี่นะครับมาแล้วสำเร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ในบัญชี TikTok ของเรามีเหรียญ หนึ่งพันห้าสิบสาม เหรียญแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะทำคลิปต่อๆไปก็คือผมจะส่งของขวัญนี้ไปให้ตัวเองแล้วผมก็จะดูนะครับว่า ผมส่งไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้รับจะได้รับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลเชิงลึกกันนิดนึงเนาะต่อไป โอเค คลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้นะครับเกี่ยวกับการ ใช้บัญชี TikTok นะครับแล้วก็ทำการเติมเงินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับบัญชี TikTok การเงิน TikTok อีกเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมผมเตรียมไว้โอเคคลิปนี้ ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ